สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุนิสาสีทองครู lookmee ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องพลังงานน่ารู้นะคะ พลังงานได้จากที่ไหนบ้างนะ ก็จะมีพลังงานลมค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็พลังงานจากน้ำนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆอยากทราบแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เป็นอีกพลังงานทดแทนที่ถูกนำมาใช้ตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ โดยใช้กังหันลมเป็นอุปกรณ์เพื่อเก็บกักพลังงานจลน์จากกระแสลมไว้ แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปอื่นๆ เช่น พลังงานไฟฟ้า หรือพลังงานกล ปัจจุบันกังหันลมมี 2 รูปแบบตามลักษณะการวางแกนของกังหัน ประกอบด้วย กังหันลมแนวแกนตั้ง ซึ่งแกนหมุนและใบพัดตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของลมในแนวราบทำให้สามารถรับลมในแนวราบได้ทุกทิศทาง และกังหันลมแนวแกนนอน ซึ่งมีแกนหมุนตั้งขนานกับการเคลื่อนที่ของลม โดยมีใบพัดเป็นตัวตั้งฉากรับแรงลม และมีอุปกรณ์ควบคุมกังหัน ให้หันไปตามทิศทางของกระแสลม เรียกว่าหางเสือ ตัวอย่างกังหันลมแบบแกนนอน เช่น กังหันลมวินมิล กังหันลมใบเสื่อลำแพน ที่นิยมใช้กับเครื่องฉุดน้ำ กังหันลมแบบกงล้อจักรยาน และกังหันลมแบบพรอปเพลเลอร์ ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นต้น หากแบ่งชนิดของกังหันลมตามการใช้งาน เราสามารถแบ่งได้เป็น 2 ชนิด คือ กังหันลมเพื่อการสูบน้ำ กับกังหันลมเพื่อการผลิตไฟฟ้า ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกังหันลมรูปแบบใด ต่างก็เป็นพลังงานทดแทนที่สะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นครับ เป็นพลังงานทดแทนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถหมุนเวียนมาใช้ได้ตลอด แถมยังเป็นพลังงานสะอาดอีกด้วย โดยมีเซลล์แสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์เป็นอุปกรณ์สำคัญในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าหรือความร้อน โดยเมื่อมีแสงมาตกกระทบ สารกึ่งตัวนำในโซลาร์เซลล์จะเปลี่ยนเป็นพาหะนำไฟฟ้า และแยกเป็นประจุไฟฟ้าบวกและลบ เพื่อให้เกิดแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วทั้งสอง เมื่อนำอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงมาต่อเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบ กระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าสู่อุปกรณ์เหล่านั้นทำให้สามารถทำงานได้ มหัศจรรย์มากๆเลยใช่ไหมครับ ปัจจุบันการใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์มีอยู่ 2 แบบ คือ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และเพื่อผลิตความร้อนสำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์นั้นแบ่งออกได้เป็น 3 ระบบคือ 1. เซลล์แสงอาทิตย์แบบอิสระเหมาะสำหรับการใช้งานในชนบทที่ไม่มีสายส่งไฟฟ้า 2. คือเซลล์แสงอาทิตย์แบบต่อกับระบบจำหน่าย โดยใช้อุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรง เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อส่งกระแสไฟต่อไปยังบ้านเรือน และชุมชนต่างๆ นิยมใช้ในเขตเมือง หรือพื้นที่ที่มีระบบไฟฟ้าเข้าถึง และสุดท้ายคือเซลล์แสงอาทิตย์แบบผสมผสาน ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าอื่น ๆ ได้ ส่วนการนำพลังงานแสงอาทิตย์ มาผลิตเป็นพลังงานความร้อน จะใช้ในการผลิตน้ำร้อน ด้วยหลักการหมุนเวียนน้ำตามธรรมชาติ โดยยกถังเก็บน้ำขึ้นที่สูง แล้วปล่อยให้น้ำไหลผ่านความร้อนจากแผงรับแสงอาทิตย์ หรือใช้ปั๊มน้ำเพื่อหมุนเวียนน้ำซึ่งเหมาะกับการผลิตน้ำร้อนจำนวนมาก และใช้งานต่อเนื่องครับ นอกจากนั้นเรายังนำพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ อีกมากมาย เช่น ใช้ในกระบวนการอบแห้ง ผลิตผลทางการเกษตร หรือผลิตภัณฑ์อื่น ๆ โดยมีทั้งระบบ passive คือให้พลังงานแสงอาทิตย์ และกระแสลมผ่านโดยตรง ระบบ Active คือมีเครื่องช่วยให้อากาศไหลเวียนไปในทิศทางที่ต้องการ เช่น ใช้พัดลมช่วยพัด หรือระบบผสมผสานแบบไฮบริด คือใช้พลังงานจากแหล่งอื่นเพิ่มเติม เพื่อให้ทำงานได้ต่อเนื่อง แม้ในตอนกลางคืน หรือวันที่แสงอาทิตย์น้อยครับ เปลี่ยนพลังงานจลน์ของน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า ด้วยการปล่อยน้ำให้ไหลผ่านกังหันน้ำ ซึ่งทำหน้าที่หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกทอดหนึ่ง ในยุคแรกของการนำพลังงานน้ำมาใช้ เป็นการส่งต่อพลังงานโดยตรงทำให้การใช้พลังงานน้ำในยุคนั้นต้องอยู่ใกล้แหล่งพลังงาน เช่น น้ำตก แต่ปัจจุบันพลังงานน้ำได้ถูกใช้เพื่อการผลิตไฟฟ้าทำให้สามารถส่งต่อพลังงานไปใช้ในที่ที่ห่างจากแหล่งน้ำได้ ส่วนรูปแบบการนำพลังงานน้ำมาใช้ก็มีหลายรูปแบบ อาทิ พลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลง และพลังงานคลื่น ที่สามารถนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยติดตั้งอุปกรณ์ให้น้ำไหลผ่านกังหันน้ำที่เชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อกังหันหมุนจะฉุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ทำงาน ที่สำคัญจะต้องเลือกแม่น้ำหรืออ่าวที่มีพื้นที่กักเก็บน้ำได้มากพอ หรือเป็นท้องทะเลที่มีคลื่นสูงเฉลี่ยถึง 8 เมตร จึงจะเหมาะกับการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำได้ ทั้งนี้จากการสำรวจพบว่าทั่วโลกใช้พลังงานน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ามากกว่าพลังงานทดแทนประเภทอื่นทั้งหมด
เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องพลังงานไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กๆ เปิดหนังสือเรียนเด็กเก่งวิทยาศาสตร์ชั้นอนุบาล 2 หน้าที่ 24 นะคะ กิจกรรมนั่นก็คือพลังงานน่ารู้ โยงเส้นจับคู่ภาพแหล่งพลังงานกับประโยชน์ที่ได้รับจากแหล่งพลังงานนะคะ โยงได้มากกว่า1ข้อนะคะ รูปแรกเลยค่ะเด็กๆไปดูสิคะ โอ้โห มันคือพลังงานลมนั่นเองค่ะ พลังงานลมนะคะ ภาพที่2คือพลังงานความร้อนจากที่ไหนคะ จากพี่ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ภาพที่3คือพลังงานจากน้ำนะคะ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นภาพของอะไรคะ เสาไฟฟ้าใช่ไหมคะ ช่วยผลิตกระแสไฟฟ้า ภาพที่2ค่ะ ช่วยให้เรือใบแล่น ภาพที่3ค่ะ ช่วยให้ผ้าแห้ง เด็กๆเรามาโยงเส้นจับคู่กันดีกว่าค่ะ พลังงานลมช่วยอะไรได้นะ ประโยชน์ก็คือ ช่วยให้เรือใบแล่นนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นลากมาเลยค่ะ ต่อไปภาพที่2พลังงานความร้อนจากที่พระอาทิตย์ช่วยอะไรได้คะ ช่วยผลิตกระแสไฟฟ้า หรือว่าช่วยทำให้ผ้าแห้ง พี่ดวงอาทิตย์นะคะ สามารถทำได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะทำให้ช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าได้ แล้วก็ช่วยให้ผ้าแห้งได้ด้วยนะคะ ส่วนพลังงานน้ำนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูชมใต้โพสต์นี้นะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ